Quiero sentirte una vez más.
การรับฟังด้วยความใส่ใจ คือการฟังอย่างนิ่งสงบและด้วยสติไม่เร่งเร้าและไม่คิดจะแนะนำสั่งสอนมีเพียงใจที่เปิดกว้างพร้อมรับรู้ทุกอย่างที่ออกมาจากใจของเขาใจที่เปิดกว้างของผู้ฟังย่อมช่วยให้ผู้พูดยอมรับความทรงจำที่เจ็บปวดโดยไม่ผลักไสหรือปฏิเสธและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องโครงการอาสาเพื่อนรับฟังเป็นความพยายามของแพทย์หญิงรุจิรามังคลศิรินายแพทย์เชี่ยวชาญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาโดยการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เพื่อสร้างอาสาสมัครเพื่อนรับฟังความทุกข์ในระบบสุขภาพไปเยียวยาปัญหาของผู้ให้และผู้รับบริการทางด้านสาธารณสุขอย่างกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณอารันพึ่งโคกสูงพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
พี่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 ผมเดี๋ยวผมขอคุยนิดนึงครับ
อ๋อได้ได้ครับ
พี่เมื่อคืนผมพาลูกผมมาตรวจที่ห้องฉุกเฉินนะครับลูกผมเป็นไข้มีเจ้าหน้าที่นำเครื่องวัดความดันมาวัดแขนลูกผมเสร็จแล้วก็หายไปเกือบสิบนาที จนลูกจนแขนลูกผมเขียวเลยครับอืมอยากรู้จริงๆเลยเขาเขาชื่ออะไรครับพี่
อ๋อเมื่อคืนพาลูกมาตรวจเอ่อลูกไม่สบายใช่ไหมครับตอนนี้ตอนนี้ลูกเป็นไงบ้างครับ
นอนอยู่ชั้นสองนี่เองไข้เริ่มลดแล้วตอนนี้หมอบอกว่าให้รอฟังผลตรวจเลือดก่อนครับ
ต้องขอบคุณนะที่เอาเอาเรื่องนี้มาแจ้งให้ทราบก็ทางเราก็ต้องขอขอโทษด้วยนะที่มันมีข้อผิดพลาดในการให้บริการเกิดขึ้นนะเราก็จะนำข้อผิดพลาดตรงนี้ไปปรับปรุงให้งานเขาได้พัฒนา มีความรอบคอบมากขึ้นต้องขอขอบคุณด้วย ก็ขอให้ลูกหายป่วยไวๆนะ
ขอบคุณครับที่รับฟังผม
ก็ไม่เป็นไรฮะมีอะไรก็บอกกันได้
จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คุณอารันได้นำทักษะที่สำคัญคือการฟังด้วยหัวใจ การฟังอย่างลึกซึ้ง ให้แขวนการตัดสิน ทั้งการฟังผู้อื่นและการฟังตนเองด้วยพลังสติอันนำมาสู่การสร้างสัมมาทิฏฐิในการลดความทุกข์จากระบบสุขภาพ
เนาะก็ จากจากที่เดินไปแล้วมีคุณคุณคุณพ่อของเด็กเนี่ยมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะ โกรธอะมามามาขอมาขอคุยด้วยตอนแรกเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ก็เราก็ยินดีที่จะให้เขาพูดคุยเนาะ หลังจากที่เรารับฟังเขานะฮะซึ่งรู้ว่าเขาเขาไม่พอใจในระบบบริการของเรานะฮะเราก็รับฟังอย่างตั้งใจฮะอย่างที่เราได้ไป อบรมมากับอาจารย์ตุ๊นะฮะแล้วก็ได้เอามาใช้นะฮะเราก็รับฟังเขาได้ท่าทีที่เป็นมิตรนะฮะแล้วก็ มีการสะท้อนถึงความรู้สึกของเขานะฮะแล้วก็ ห่วงใยเขาว่า ลูกเขาเป็นยังไงหลังจากที่เรารับฟังเขาอย่างเป็นมิตรแล้ว ท่าทีในในใน ของเขาเนี่ยก็รู้สึกจะเย็นลงเบาลงนะฮะแล้วก็ เป็นเป็นท่าทีที่คุยกับเราเป็นมิตรนะฮะก็ไม่ไม่ได้ มีมีไม่มีความรู้สึกโกรธเหมือนครั้งแรกๆนะฮะ เอ่อก็มันจะเอานำมาใช้ในการปฏิบัติงานได้นะก็คือว่าอย่าง คนไข้ ของเรานี่ก็มีหลากหลายนะฮะส่วนใหญ่ คือถ้าส่วนกลุ่มที่ไม่พอใจในเรื่องของระบบบริการถ้าเรามีการพูดคุยมีการสื่อสารกันดีๆนะฮะมันก็จะมาช่วยตรงนี้ได้ฮะจากที่ เขาลักษณะเขาไม่ไม่ค่อยพอใจแต่ถ้าเรามีการพูดคุยมีการสื่อสารที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ ความรู้สึกว่ามันกระทบกระทั่งกันหรือไม่พอใจกันมันก็จะน้อยลง
พอหลังจากที่ได้พูดคุยเนี่ยแค่ได้พูดคุยเนี่ยมันก็ ดีขึ้นมาหลายประเด็น นะคะเราได้รับรู้เขาเราได้แลกเปลี่ยนนะคะและได้พูดคุยกัน ทางผู้ให้บริการเองก็มีการคุยกัน เพราะเขาเองก็ อยากจะได้ระบายความทุกข์เขาเหมือนกันเพราะงานเขาเยอะเขาเหนื่อย นะคะแต่ว่าเราก็อยู่ใน จุดที่ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดี
จะเห็นได้ว่านับวันความทุกข์ในระบบสุขภาพขยายตัวขึ้นด้วยรูปแบบที่ซับซ้อน ไม่ใช่ปัญหาโรคทางกายที่ส่งผลต่อการเจ็บป่วยและตายเพียงอย่างเดียว แต่มีปัญหาที่เกิดจากสภาพทางสังคมและจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ทำให้เกิดความทุกข์ทั้งในผู้ให้และผู้รับบริการทางด้านสาธารณสุข การเยียวยาด้วยการฟังจึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการช่วยระงับ บรรเทาและอาจเข้าใจถึงแก่นแท้ของปัญหาจนนำมาสู่การเข้าใจซึ่งกันและกัน